สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงตัว Bitcoin Spot ETF กันหน่อยนะครับ แล้วก็มีข่าวออกมานะว่านักวิเคราะห์นะครับของทาง JP Morgan นั้นเนี่ยได้ออกมาเตือนนะครับในเรื่องของการ dump ราคาของตัว Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตโดยรวมนะครับในช่วงที่มีข่าวตัว Spot Bitcoin ETF ที่กำลังรอการอนุมัติอยู่ตอนนี้นะครับ ลองมาดูกันหน่อยนะว่าข้อมูลเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ล่าสุดเองนั้นเนี่ยในเรื่องของตัว Spot Bitcoin ETF นะครับระหว่างทางกลตนะกับทาง Grayscale นะครับ ตามรายงานนั้นเนี่ยคณะกรรมการกำกับดูแลหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่า เซกนะของทางสหรัฐอเมริกาเองนั้นเนี่ยก็ได้มีการเปิดการเจรจานะครับกับ Grayscale Investment นะครับเกี่ยวกับการ ยื่นขอเพื่อแปลงกองทุนหลักของบริษัทเป็นกองทุน Bitcoin Spot ETF นะครับโดยทาง Grayscale นั้นเนี่ยได้ติดต่อกับฝ่ายขายและฝ่ายการตลาดของ เซกนะและสำนักงานการคลังขององค์กรด้วยนะครับหลังจากที่คำตัดสินของศาลที่ได้กำหนดให้ หน่วยงานต้องตรวจสอบการ ยื่นข้อเสนอของบริษัทอีกครั้งนะครับสำหรับการขอจัดตั้ง Bitcoin Spot ETF นะครับโดยรายงานข่าวจากทาง CoinDesk นั้นเนี่ย เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ ซึ่งในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะผู้พิพากษาสามคนในศาลอุทธรณ์ของสหรัฐอเมริกาตัดสินนะครับว่าเซกต้องตรวจสอบการยื่นข้อเสนอของ Grayscale นะครับสำหรับ Bitcoin Spot ETF อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่มีการฟ้องร้องในปีก่อนนะและถูกปฏิเสธแผนการแปลงกองทุน จี บี ที ซี นะครับซึ่งก็เป็นกองทุนหลักของ Grayscale เป็นตัว Bitcoin Spot ETF นะครับโดยศาลเองนั้นเนี่ยกล่าวนะครับว่าเหตุผลของ เซกในการอนุมัติ Bitcoin ETF แบบ Future ไม่สามารถใช้กับ Bitcoin ETF แบบ Spot ได้นะดังนั้นกลตไม่สามารถปฏิเสธนะครับการสมัคร Spot Bitcoin ETF ได้นะครับ และไม่จำเป็นต้อง ให้คำอธิบายที่เจาะจงมากขึ้นนะสำหรับการตัดสินใจในครั้งนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ Grayscale ได้ยื่นคำร้องใหม่เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน เอ่อก่อนนะครับสำหรับกองทุนนะก่อนที่ศาลจะออกคำสั่งอย่างเป็นทางการนะเพื่อ ยื่นเพื่อยืนยันคำตัดสินในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ โดยทางประธาน เซกเกลี่เกรนเซอร์นั้นเนี่ยกล่าวว่าหน่วยงานยังคงพิจารณาคำตัดสินของศาลนะระหว่างการประชุมคณะกรรมการธนาคาร วุฒิสภาในเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับบริษัทต่างๆหลายแห่งได้ยื่นขอจัดตั้ง Bitcoin Spot ETF นะครับรวมถึงทาง BlackRock และ Fidelity ด้วยนะนักวิเคราะห์บางคนนั้นเนี่ยกล่าวว่าคำตัดสินของศาลในคดี Grayscale อาจส่งผลให้การตัดสินใจเป็นประโยชน์ต่อพวกเขาด้วยนะครับ Grayscale นั้นเนี่ยยังบอกด้วยยังบอกกับนักข่าวด้วยนะเมื่อเดือนที่แล้วนะว่า องค์กรคลังของเขานั้นเนี่ยจะเป็นฝ่ายให้ข้อเสนอแนะนะในขณะที่ เซก จะทำหน้าที่ดูแลการยื่นคำร้องตรงนี้เองนะครับ ซึ่งก็มีข่าวเหมือนกันนะว่านักวิเคราะห์หลายคนนะคาดว่านักกลต ของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยจะสามารถที่จะให้คำตอบนะการอนุมัติกองทุน Spot อี ที เอฟ ได้เร็วสุดก็คือปีนี้นะหรือช้าสุดเดือนมกราคมปีหน้านะครับ โดยเชื่อว่ามีความเป็นไปได้นะที่จะมีการได้รับการอนุมัติ เกิดขึ้นนะในช่วงเดือนมกราคมในช่วง quarter ที่หนึ่งปีหน้านะครับ โดยนักวิเคราะห์บางคนอย่างเช่น ทิมบีแวนนั้นเนี่ยซึ่งเป็น ซี อี โอ อี ที ซี Group นะครับเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเห็นการอนุมัติเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมปีหน้านะครับโดยเขาคาดหวังให้กลตสหรัฐอเมริกาเนี่ยให้คำตัดสินใจต่อ คำขออนุมัติจัดตั้งกองทุน Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะครับที่กำลังพิจารณาอยู่ตอนนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ แล้วก็นักวิเคราะห์อีกคนนะครับทางวีเวียนนะครับอาจารย์มหาวิทยาลัยสาขาการเงินจากมหาวิทยาลัยอินเดียนาของสหรัฐอเมริกานะครับเชื่อว่าการตัดสินใจจะเกิดขึ้นในปีนี้แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ขึ้นอยู่กับทางกลตของสหรัฐอเมริกานะครับ จะว่าจะตัดสินใจเมื่อไหร่และอย่างไรนะพร้อมทั้งกล่าวด้วยว่า ความคาดหวังของนักลงทุนเริ่มสะท้อนออกมาผ่านความเคลื่อนไหวของราคา ในตลาดคริปโตแล้วนะเพื่ออุ่นเครื่องนะครับรอข่าวก่อนอนุมัติก่อนการอนุมัติที่จะเกิดขึ้นจริงนะครับในเร็วๆวันนี้นะ ในขณะที่นักวิเคราะห์จาก Bloomberg Intelligence นะครับกล่าวว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับที่ผลการอนุมัติจะเริ่มออกมาภายในช่วงเดือนมกราคมปีหน้านะครับพร้อมทั้งชี้ว่ากลตสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยมีระยะเวลาในการพิจารณาถึงแค่วันที่ สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับโดยทางเจมและทางอิลิกกล่าวว่าหากผลการอนุมัติไม่ออกมาในเดือนนี้ก็มีความเป็นไปได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะออกมาภายในวันที่ สิบ มกราคมแทนนะครับ ซึ่ง กลตเองนั้นเนี่ยก็ที่ผ่านมานะก็มักจะเลื่อนการตัดสินใจออกไปเรื่อยๆนะแต่เวลาแต่เวลาต่อมานั้นเนี่ยการอนุมัติดูจะใกล้ เข้าความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นนะหลังจากที่ศาลได้มีคำสั่งเมื่อเดือนพฤศจิกายนให้กลตของสหรัฐอเมริกาพิจารณาการขออนุมัติแปลงกองทุนทัสของตัว Spot ของตัว Grayscale นะครับให้เป็นตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ อี ที เอฟ นะครับของบริษัท Grayscale Investment อีกครั้งนะหลังจากที่ได้มีการปฏิเสธไปในตอนแรกด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะจนถึงตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้ มีข่าวออกมานะว่ากลตของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ย ได้อนุมัติคำขอจัดตั้งกองทุน Spot Bitcoin อี ที เอฟ ให้กับบริษัทรายใดนะครับในรายใดเลยนะในสหรัฐอเมริกานะครับก็มีเพียงการอนุมัติกองทุน Future อี ที เอฟ เท่านั้นนะครับ และจากข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นั้นเนี่ย ก็ ทาง JP Morgan เองนั้นเนี่ยก็มีการออกมา เตือนเหมือนกันนะครับเรื่องของ buy the rumor sell the fact นะครับ ซึ่ง นักวิเคราะห์นะจากสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่นะครับ JP Morgan เองนั้นเนี่ย ก็ได้แสดงข้อกังขานะครับถึงการพุ่งขึ้นของราคาตลาดคริปโตล่าสุดนี้นะครับว่าจะสามารถรักษาระยะ ได้ยาวนานแค่ไหนนะพร้อมทั้งให้เหตุผลสองปัจจัยหลักๆนะที่จะทำให้ราคาบิตราคา Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตโดยรวมพุ่งขึ้นนะครับในช่วงเดือนที่ผ่านมานี้นะครับโดยปัจจัยปัจจัยแรกนั้นเนี่ยนักลงทุนเองนะครับเชื่อว่าการอนุมัตินะครับกองทุน Spot Bitcoin ETF ในสหรัฐอเมริกาจะทำให้เงินทุนใหม่ๆไหลเวียนเข้ามาในตลาดคริปโตมากขึ้นนะครับ แต่สำหรับนักวิเคราะห์ ของ JP Morgan นะครับอย่างนิโคลัสนั้นเนี่ยกลับมองนะว่า เงินทุนที่ไหล เข้าอาจเป็นเงินทุนเดิมนะเพียงแต่ย้ายมาจากผลิตภัณฑ์ Bitcoin ที่มีอยู่แล้วนะเช่นกองทุน Bitcoin Trust ของ Grayscale นะครับหรือกองทุน Bitcoin Future ETF นั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะกองทุน Spot Bitcoin ETF นั้นเนี่ยได้มีการเปิดให้ซื้อขายในแคนาดาและยุโรป อยู่ก่อนแล้วนะครับซึ่งก็ได้รับความนิยมสนใจจากนักลงทุนเพียงเพียงน้อยนิดนะครับหลังจากที่เปิดตัวออกมา นักวิเคราะห์จึงมีข้อสงสัยว่าจะมีเงินทุนใหม่ๆไหลเวียนเข้าสู่กองทุนที่กำลังจะอนุมัติตามที่หลายๆคนคาดการเอาไว้หรือไม่นะครับ ส่วนปัจจัยที่สองนะครับที่ทางนักวิเคราะห์ของทาง JP Morgan พูดถึงนั่นเนี่ยก็คือความพ่ายแพ้นะของกลตของสหรัฐอเมริกานะครับในคดีความต่อบริษัท Ripple นะและก็ Grayscale นะครับซึ่งได้ผลักดันราคาได้ตรงนี้เองนั้นเนี่ยก็ได้ช่วยผลักดันราคาคริปโตให้พุ่งสูงขึ้นนะครับแต่ในความเห็นของนักวิเคราะห์ ของทาง JP Morgan นั้นเนี่ย ก็มองนะครับว่าความพ่ายแพ้ในครั้งนี้นั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะนำไปสู่การผ่อนคลายกฎระเบียบนะครับในการกำกับดูแลแต่อย่างใดเลยนะครับ อีกทั้งชี้ว่าสหรัฐอเมริกาตอนนี้ยังไม่มีกฎระเบียบนะที่มาควบคุมอุตสาหกรรมคริปโตโดยเฉพาะนะครับ และไม่เชื่อว่าผู้ร่างกฎหมายจะเปลี่ยนจุดยืนมาเข้าข้างด้วยนะครับแม้ว่าผลลัพธ์ของคดีความจะออกมา เป็นเช่นนั้นก็ตามนะครับหมายถึงคดีความระหว่าง Ripple กับ Grayscale นะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะหลังจากมีการคดีหลังจาก หลังจากมีคดีฉ้อโกงนะของบริษัท เอฟ ที เอ็กซ์ นะก็ตรงนี้ก็เป็น จุดสำคัญนะครับที่ผู้ออกกฎหมายเนี่ยจะออกกฎหมายเข้ามาออกกฎหมายเข้ามาเข้าข้างในเรื่องของคริปโตมากขึ้นด้วยนะครับ เช่นเดียวกับความหวังนะเหตุการณ์ ของตัว Bitcoin Halving นั้นเนี่ยที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยบวกนะครับที่ผลักดันให้ราคา Bitcoin และก็ตลาดคริปโตโดยรวมทะยานขึ้นในช่วงนี้นะครับซึ่งนักวิเคราะห์ของทาง JP Morgan นั้นเนี่ยก็ระบุว่าเหตุการณ์นี้ได้สะท้อนออกมา ในราคา Bitcoin ณ ปัจจุบันเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับ ซึ่งถ้าเราดูโดยสรุปนั้นเนี่ยก็จะสังเกตเห็นนะว่าว่านะครับนักวิเคราะห์ให้มุมมองค่อนข้างที่มีความระมัดระวังนะต่อทิศทางของตลาดคริปโตในอนาคตด้วยนะเนื่องจากมีโอกาสสูงนะครับที่จะเกิดพฤติกรรม buy the rumor นะครับแล้วก็ไป sell นะในช่วงเอ่อ sell the fact นะ buy the rumor sell the fact นะครับไป ไป dump ขายในช่วงที่ มีข่าวออกมาจริงๆนะครับ หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเข้าซื้อนะครับเมื่อมีข่าวลือนะครับที่ยังไม่แน่นอนและขายนะครับเมื่อความจริงได้ปรากฏขึ้นนะครับ นั่นก็เป็นข้อมูลต่างๆนะและก็ยังมีข่าวออกมาด้วยนะครับเกี่ยวกับทางไม้ไมซ์นะครับที่เป็นผู้ก่อตั้ง Galaxy Digital นะครับบอกกับนักลงทุนว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นเนี่ยจะเป็นปีที่นักลงทุนสถาบันนะครับให้การยอมรับ ในคริปโตมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งจะได้รับแรงหนุนนะครับจากการรอการอนุมัติของ Bitcoin Spot อี ที เอฟ นะครับ ซึ่งไม้นั้นเนี่ยได้ มีการในระหว่างนะครับการประชุมเปิดเผยตัวเลขของทางบริษัทในช่วงไตรมาสที่สามนะของทาง Galaxy Digital เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับทางไม้เองนั้นเนี่ยได้เน้นย้ำความเชื่อของบริษัทที่ว่าการอนุมัติ อี ที เอฟ หลายเจ้าตอนนี้ไม่สำคัญ ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ ผู้ทางไม้นั้นเนี่ยได้พูดถึงนะว่าไม่สำคัญจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะมันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ซึ่งกองทุนเองนั้นกองทุนของเขาเองนั้นเนี่ยก็มีการยื่นเปิดตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ กับทางกลต.ด้วยเหมือนกันนะโดยการร่วมมือกับ Invesco นะครับ โดยไม้นั้นเนี่ยได้กล่าวในที่ประชุมด้วยนะว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นเนี่ยจะปีจะเป็นปีแห่งการยอมรับของนักลงทุนสถาบันอย่างแท้จริงนะครับโดยหลักๆแล้วสิ่งนี้จะเกิดขึ้นผ่านตัวของ Bitcoin Spot อี ที เอฟ นะครับและก็จะตามมาด้วยตัว Ethereum Spot อี ที เอฟ นะครับ ในขณะที่สถาบันต่างๆรู้สึกสบายใจมากขึ้นนะหากรัฐบาลให้การอนุมัตินับว่า Bitcoin เป็นสินทรัพย์ ซึ่งไม้นั้นเนี่ยก็ได้กล่าวด้วยนะว่าคุณจะได้ คุณจะได้เห็นเจ้าอื่นๆนะครับที่เหลือคุณจะได้เห็นบริษัทลงทุนเจ้าอื่นๆที่เหลือนะครับเริ่มที่จะ มองมาที่ Bitcoin และก็เม็ดเงินลงทุนนั้นเนี่ยก็จะถูกไหลเข้ามาเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ นั่นก็เป็นมุมมองของไม้นะซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง บริษัท Galaxy Digital นะครับ นั่นก็เป็นมุมมองทั้งหมดนะของไม่ว่าจะเป็นทาง นักวิเคราะห์ต่างๆนะครับและก็ทาง JP Morgan นะครับและก็ทางไม้ด้วยนะ ส่วนราคา Bitcoin นะครับตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นั่นเนี่ยก็ ยังอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี อยู่นะครับ ซึ่ง ก็เรียกว่า ทะลุนะครับสามารถที่จะทะลุแนวต้าน ที่ประมาณสัก ที่ประมาณแนวต้านเดิมนะที่ ที่ประมาณสัก สามหมื่นห้าพัน ขึ้นมานะครับ แล้วก็จริงๆก็ไต่นะที่เส้น trend line ตรงนี้มาเป็นระยะเวลาประมาณสัก สอง อาทิตย์ สิบห้า วันนะครับ ก่อนที่จะทะลุเส้น trend line ตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตอนนี้นั้นเนี่ยก็เรียกว่ายังเกาะนะครับที่เส้น trend line ตรงนี้อยู่นะครับ ก็ต้องมาดูกันนะว่าอีก สิบห้า วันนะจะทำซ้ำนะเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับที่ไต่ที่แนวต้านตรงนี้นะครับ โอเคนะก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับ ส่วนภาพรวมตลาดคริปโตตอนนี้เองนั้นเนี่ย ก็ยังเขียวอยู่นะในรอบ เจ็ด วันที่ผ่านมานะครับ ส่วน Market Cap ทั้งหมดของตลาดคริปโตอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ค่า Bitcoin Fear and Greed Index ตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นั้นเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม นะก็สูงกว่าเมื่อวานแล้วก็อาทิตย์ที่แล้วด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ